เริ่มแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับรายการ Le Mans ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับหนึ่งปีมีครั้งสำหรับรายการนี้ เพื่อนๆที่เชียร์ปีนี้เป็นปีแรกต้องรู้อะไรบ้างแฟมรวมมาให้แล้วนะครับทำความเข้าใจพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆวิธีการเชียร์ Le Mans ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับจะไม่เหมือนกับการเชียร์การแข่งขันรถยนต์อื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็น formula1 เนี่ยเราจะเน้นเชียร์นักขับเพราะว่ารถเนี่ยมี หนึ่ง คันต่อ หนึ่ง คนใช่ไหมครับมันก็ทำให้ง่ายต่อการติดตามแล้วก็ผูกพันกับบุคคลเป็นหลักแต่ในรายการ Le Mans ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยรถ หนึ่ง คันจะมีนักขับ สองถึงสาม คน เป็นแบบทีมหรือชาตินั้นๆเป็นหลักเลยทำให้แฟนๆเนี่ยมักจะเชียร์เป็นแบรนด์หรือทีมมากกว่าบุคคลนะครับยกตัวอย่างเช่น Ferrari จากประเทศอิตาลี บี เอ็ม ดับเบิลยู จากเยอรมนี Toyota จากประเทศญี่ปุ่น หรือ Cadillac จากประเทศอเมริกาทำให้การเชียร์เนี่ยจะให้ feel คล้ายฟุตบอลโลกในเวอร์ชั่นของการแข่งขันรถยนต์นะครับเพื่อนๆเลือกได้เลยครับว่าจะเชียร์เป็นชาติหรือเป็นแบรนด์ที่เพื่อนๆชอบหรือว่าจะเชียร์นักขับก็ได้ตรงนี้อยู่ที่ความชอบล้วนๆนะครับและกติกาการแข่งขันเป็นยังไงบ้างครับการแข่งขันจะแข่งขัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มไม่มีหยุดพักทีมไหนทำรอบได้มากที่สุดหลังครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะเป็นผู้ชนะทันที แต่ถ้าเกิดรอบเท่ากันใครเข้าเส้นชัยก่อนทีมนั้นจะชนะทันทีนะครับรถที่แข่งขันเนี่ยมี สาม คลาสหลักๆครับจัดลำดับตามคลาสของตัวเอง Hypercar เนี่ยจะเป็นรุ่นท็อปสุดครับไวที่สุดในสนาม ต่อมาคือ แอล เอ็ม พี ทู ครับรถรุ่นกลางวิ่งเร็วกว่า จี ที สาม แต่ช้ากว่า Hypercar เป็นรุ่นที่มีเฉพาะสนาม Le Mans เท่านั้นสำหรับปีนี้นะครับและรุ่นสุดท้ายคือ แอล เอ็ม จี ที สาม ครับหรือรถ จี ที สาม ที่เราคุ้นเคยกันก็คือรถซุปเปอร์คาร์แต่งเต็มระบบ เช่น Ferrari Porsche Aston Martin หรือซุปเปอร์คาร์ที่เราเห็นกันในท้องถนนเลยครับมันแข่งขันกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเราต้องเชียร์อะไรยังไงใช่ไหมเพื่อนๆก็อาจจะไม่ได้ว่างแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยใช่ไหมครับเริ่มต้นชั่วโมงแรกครับจะเป็นพิธีเปิดอันนี้พลาดไม่ได้นะเพราะน่าดูมากๆนะครับมีมนต์ขลังพอสมควรเลย แล้วการแข่งขันในช่วงแรกเนี่ยรถจะแย่งตำแหน่งกันแบบดุเดือดมากๆเหมือน เอฟ วัน เลยครับห้ามพลาดตกมาตอนกลางคืนนะครับจะเป็นช่วงที่โหดที่สุดเพราะนักขับเนี่ยต้องขับในความมืดแล้วก็ต้องมีสมาธิมากๆความอึดของทีมเนี่ยเริ่มมีผลตอนนี้นะครับช่วงเช้าครับจะเป็นช่วงที่วัดศักยภาพของรถครับรถจะเริ่มเสียในช่วงนี้นะแล้วนักขับเนี่ยก็จะเริ่มล้าใครยังรอดอยู่คือสุดยอดแล้วนะครับและชั่วโมงสุดท้ายครับคือการลุ้นแชมป์หรือพังตอนจบเนี่ยดราม่าต่างๆจะเกิดช่วงนี้เยอะมากๆเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีเวลาเชียร์เลยนะผมแนะนำว่าชั่วโมงสุดท้ายเหมือนแข่ง เอฟ วัน เลยอยากให้เชียร์ช่วงนั้นมากๆนะครับแล้วจะดูถ่ายทอดสดยังไงครับสมัครรับชมผ่านเว็บไซต์ เอฟ ไอ เอ ดับเบิลยู อี ซี Official Stream ได้เลยครับเริ่มแข่งขันวันเสาร์ สิบสี่ มิถุนาเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาแล้วจบการแข่งขันวันอาทิตย์ สิบห้า มิถุนายนเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับเพื่อนๆอย่าดูผิดประเทศนะทิ้งท้ายนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะชมรายการนี้ให้สนุกมากขึ้นผมแนะนำให้ไปดูหนังเรื่อง Ford v Ferrari แล้วก็ Gran Turismo ครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยจะอินกับรายการนี้มากขึ้นแน่นอนนะครับสุดท้ายปีนี้ลุ้นให้แบรนด์ไหนชนะลุ้นให้รถของชาติไหนชนะหรือนักขับคนไหนชนะลองมาแชร์กันได้นะครับ